สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลถ้วยยูโรป้าลีกรอบ 16 ทีมนัดแรก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับปีศาจแดง-ดำ เอซีมิลาน เจ้าถิ่นของโอเลกุน่าโซชาคืนฟอร์มนัดล่าสุดด้วยการบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 หลังจากก่อนหน้านี้ 3 นัดเสมอรวดแบบไม่มีสกอร์แต่คืนนี้ต้องเช็คความฟิตของเอดิสันคาวานี่และมาคัสแรชฟอร์ดที่มีการบาดเจ็บ คาดว่าน่าจะใช้เมสันกรีนวูด ดานิเอลเจมส์ บรูโน่เฟอร์นันด์และอองโตนี่มาซิยาลออกสตาร์ทตัวจริง ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือสเตฟานโน ปิโอลีผลงานในลีก 4 นัดหลังสุดไม่แพ้ใคร ล่าสุดบุกไปชนะเวโรนา2-0 ทำให้ยังรั้งรองจ่าฝูงกันโชเซเรียอาแต่ปัญหาคือยังไม่มี 2 กองหน้าตัวเก๋าอย่างมาริโอมันซูคิดและสลาตันอิบราฮิโมวิชที่มีการบาดเจ็บทำให้ต้องฝากความหวังไว้กับราฟาเอล เลอา รูปเกมคืนนี้แน่นอนว่าเอซีมิลานจะเน้นตั้งรับแล้วรอโต้กลับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเปิดเกมบุกเพื่อเก็บชนะตุนไว้ให้ได้ในนัดแรกผมมองว่าด้วยผลงานล่าสุดปีศาจแดงสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาขณะที่ฟอร์มช่วงหลังของเอซีมิลานไม่ค่อยดีนักผมดูแล้วคืนนี้ปีศาจแดงมีดีพอที่จะบดเอาชนะปีศาจแดง-ดำไปได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.